ครับผมไอซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถเวฟร้อยสิบไอนะครับ ตัวใหม่เลยออกมาสดๆร้อนๆนะครับ จากรถของพี่ปื้มนะครับ เอามาให้รีวิวแบบสดๆเลยนะครับ เพิ่งขึ้นมาเมื่อตะกี้เองนี่นะครับ เราจะมาเริ่มจากโลนะครับ โลนี่ก็โล ดี ไอ ดี นะครับ คู่ละห้าร้อยนะครับ ซื้อมา ซื้อ มานะครับ และสติกเกอร์ลายไทยนะครับ สติกเกอร์ลายไทยซื้อมา ร้อยแปดสิบบาทนะครับ ให้เขาติดให้ครับห้าสิบบาท เพราะว่าติดไม่เป็น ปลอกแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์แปดสิบบาทครับ เอา ฝาอะไรเขาเรียกว่าฝาครอบของมันออกนะครับ อันนี้ก็ เบรกนะครับ ที่เบรก ซื้อมาร้อยสามสิบบาทนะครับ น็อตนะครับน็อตสามตัวครับ อีกสองตัวไม่ได้ใส่ครับลืม และก็มือลิงครับ มือลิงซื้อมาร้อยสามสิบบาทครับเหมือนเดิม และสเตอร์นะครับสเตอร์ ขอบสามเจ็ดข้างในสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็จะมาฟังรอบตัดนะครับ สตาร์ทรถหน่อยดิ เราจะมาฟังรอบตัดนะครับ เราจะเบิ้ลก่อนนะครับ แล้วก็รอบตัดแล้วครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์และกดสับตะไคร้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ